มาแล้วครับทุกท่านรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น ไอ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์หก ครับ เตียงนอนจะมีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ แต่เสริมฟองน้ำหนาทุกจุดนะครับ ด้านข้างตรงนี้เราจะติดตั้งนะครับ เต้ารับไฟพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มี Type C มีสวิตช์ปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ที่หัวเตียงด้านบนแบบนี้ครับ จะเป็นไฟ แอล อี ดี แยกทั้งซ้ายและขวานะครับ แบบนี้ฮะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ โครงสร้างหัวเตียงทำออกแบบให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้จะเสริมฟองน้ำหนานุ่มนะครับ ด้านบนนี้สามารถวางของได้นะครับ ตรงนี้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้เลยนะครับ มี ยู เอส บี Type C ให้สำเร็จเลยครับ ตรงขอบฐานรองที่นอนก็จะเสริมฟองน้ำหนานุ่มแบบนี้ครับ เป็นฟองน้ำหนาสองนิ้วนะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านปลายเท้าแบบนี้ครับ นี่ฮะ นุ่มๆทั้งตัวแบบนี้เลยครับ พอเราปิดไฟให้มืดลงแสงสว่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านบนจะมีท็อปกระจกวางนะครับ นะฮะ เมื่อเราปิดสวิตช์ไฟครับ จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อถึงตกกลางคืนแล้วต้องการใช้งานก็แค่สับสวิตช์ข้างๆหัวเตียงตรงนี้นะครับ แบบนี้เลย จะมีแสงไฟ แอล อี ดี พุ่งขึ้นมานะครับ แบบนี้เลย รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น ไอ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์หก ครับ จะเป็นไซส์ขนาด หก ฟุตนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานผลิตแบบนี้เรียกว่ารุ่น ไอ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์หก ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น ไอ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์หก เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด มีไฟ แอล อี ดี บนหัวเตียงแบบนี้ เราต้องการที่จะให้แสงสว่างออกจากบนหัวเตียงก็สั่งรุ่น ไอ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์หก แบบนี้ได้เลยนะครับ ติดตั้งไฟ แอล อี ดี แบบนี้เอาไว้แล้ว คุณลูกค้าท่านใดสนใจขนาดกี่ฟุตก็สามารถสั่งได้นะครับ ฝากรุ่น ไอ เอ็น บี ศูนย์ศูนย์หก รุ่นใหม่ล่าสุดเอาไว้ด้วยครับ